ไปค่ะ หาเห็ดค่ะ เบิ่งทีมงานหาเห็ดด้วยค่ะ น้องโอมมันปีนไปเก็บบักขามป้อม โอ้ ลงมาด้วยความรวดเร็ว เก็บบักขามป้อม เบิ่งว่าได้บ่ ผมโยนถุงลงมาก่อนก็ได้
ฮะ
โยนถุงลงมาก่อนค่ะ
เอาเลย
โอเคค่ะ ได้ค่ะ ลงมาค่ะ มะขามป้อมฝีมือน้องโอมค่ะ มะขามป้อม สมุนไพรไทยเด้อนี่ มาเด้อ ใครอยากกิน ผู้บ่าวไทบ้าน เอา ลงมาดีๆ <laughs> หามิ่ม หาผึ้ง หาแตน หาหยังเนี่ย บอกเขาเลยค่ะ ผู้เชี่ยวชาญ ผู้บ่าวไทบ้านค่ะ โอ้
เอาให้ เอา
บ้านๆค่ะ มาหาเห็ด เบิ่งมาหาเห็ดเด้อนี่ ได้ส่ำนี้ล่ะ
ว้าว
แล้วก็เก็บบักขามป้อมไปฝากเจ๊นิดนำค่ะ แล้วก็สิซิมให้เบิ่งค่ะ ว่ามันแซ่บบ่ แซ่บ แล้วก็กินน้ำตามค่ะ กินน้ำตามเยอะๆ หวานจ้วงๆ กินหยังก็แซ่บค่ะ ขาดแต่พริกเกลือ โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ มาเด้อค่ะ น้อยๆ แต่ว่าแซ่บค่ะ น้อยๆ แต่ว่าแซ่บ สมุนไพรนะคะเนาะ มะขามป้อม เก็บมาสดๆ จากต้นเลยค่ะ ขอไปเบิ่งในสวนค่ะ เห็นไหมคะ พามาเบิ่งต้นมะขามป้อมโคกนะคะ ต้นมะขามป้อมโคกหรือป่า
ป่า
ป่าเนาะ เนี่ย มันเป็นต้นจั่งซี้แหละค่ะ ต้นมะขามป้อมป่า เนี่ย มันก็จะอยู่จั่งซี้ แต่ที่น้องโอมขึ้นไปตะกี้มันหลายเนาะ เนี่ย มันจะอยู่จั่งซี้ค่ะ มะขามป้อมจ้ะ แบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะคะ บ้านๆ
จ้ะ
ผมบอกว่ามาถ่ายแน่นำเสนอมะขามป้อม เข้าไปเบิ่ง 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 <laughs> ค่ะ แต่น้องโอม นี่ต้นมะขามป้อม อันนี้ก็ต้นมันนะคะ นี่ก็ต้นมะขามป้อม นี่ก็ต้น นี่ก็หน่วย เข้าไปเบิ่ง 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 มีแต่คนนั่นหาเห็ดแล้วก็มาเก็บเอา ไปกิน กินกับพริกเกลือแซ่บ เป็นสมุนไพร ชูเว มาได้บักหลายแล้ว ขามป้อม เนาะค่ะเนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ตามได้ ขอส่องกะต่าเห็ดเนี่ยค่ะ
ส่องกับเพิ่นทั้งรถเพิ่นหลายๆ
ส่องกะต่า อันนี้ก็ส่องค่ะ นี่ล่ะค่ะ มาหาเห็ดค่ะ ม่วนๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ เห็ดบ้านๆนะคะ ป๊าด เออ เห็ดถ่าน เห็ดอันนี้เนาะ เห็ดถ่าน เห็ดนี่มากันค่ะ
เดี๋ยวนะ ถ่ายของข่อยพุ่นน่ะ
ใหญ่ๆน่ะ
ของพุ่นน่ะ ของข่อยพุ่นน่ะ
ของหมอสำเนียง
เบิ่งเบิ่ง
ป๊าด ใหญ่กว่าหน้าคนอีกแล้ว ค่ะ
เห็ดถ่าน
เห็ดถ่านใหญ่ด้วยเนี่ยเนาะ
พญาเห็ดถ่าน
โอ้ ไปพ้อจะบ่นั่งเฝ้ากันวะ นะคะ โอ้ ได้หลาย ได้แกงกันนะคะเนาะ ได้แกง มาใส่กัน ขอบคุณค่ะ ดอกใหญ่ได้หมด
ตาหนึ่งอ่ะ
โอ้ นี่ นี่ ตาฉมังนี่แหละของดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ให้พูดเรียนนะ ตาหัก ตาหัก
โอ้ย ตาหัก นั่นแหละ ตาหมาน เบิ่งตาเราด้วยแหละ เอาเบิ่งนี่
ตาหัก ตาหัก
ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่อง Majung คนบ้านๆนะคะ บ้านเสมาใหญ่ ค่ะ
โอ้
<laughs> เสมาใหญ่
อยู่คุ้มใดนะ
อยู่คุ้มสะพานขาวนี่ เว้าถึงก็ต้องฮู้จัก
ไปประจำ
ประจำกับพริกเม็ดอะค่ะ แซ่บเสยค่ะ คนบ้านๆค่ะ ผู้บ่าวไทบ้าน เจ๊นุชกับมาค่ะ ม่วนๆค่ะ หาเห็ดมื้อนี้
โอ้ย กลับแล้วบัดนี้
กลับแล้ว เบิ่งเห็ดเจ๊นุชดู
ว้าว มีหนุนเสียงดังกู
โอ้ ปั้นเขา ปั้นเขา
เห็ดถ่านเลย
ม่วนๆค่ะ บ่แซ่บ
อียูจ้ะ
คุณมีความรู้สึกจังไหนคุณอยากยู่รถเหรอคะ
ยันดับมาวนมาไปแล้ววันนี้
โอ้ยเบาคือหลาย อันผู้เบาอยากยู่ค่ะว่าซั่นอยากยู่รถ ติดขี้ตมให้แน่ว่าซั่นผู้เบาเนี่ยผู้เบาเอาผ้าปิดหน้าอยู่เนี่ยค่ะ ไปแล้วค่ะทั่วโลกค่ะ
ยันดับ
ผู้เบาย่านดำค่ะ เอาคือบ่ปิดมือเหรอบัดนี้
จำ
ธรรมชาติ
จำเขา นั่งไม่เก็บได้
กูเก็บหลัง
โอ้ยรถแต่งเงินเนี่ยก็ออกไม่ได้แล้ว
รถเบิ่งรถกับอินดี้เด้อล่ะเบิ่งขาคนเด้อล่ะเท่บ่ค่ะอินดี้ฮักอีหลี ไม่อยากหาเห็ดค่ะ จวดจาดค่ะปาดใส่ตำบักหุ่งค่ะ เจนุด เจนุด เจนุดเอิ้นทำไมเอิ้น FC ทำไม สวัสดีจ้า
โมโหหิวโมโหหิวโมโหหิวแล้ว ว่าจะเก็บเห็ดเมื่อย
ค่ะ มาค่ะกินน้ำกันค่ะ
มากินผัดหมี่ส้มตำน้ำกันเด้อ
ผัดหมี่
พี่น้องเอ้ย
เนี่ยผัดหมี่เนี่ยมาจากคนบ้านๆผัดเองค่ะ
ผู้ใดทันกะทัน ผู้ใดทันกะทันค่ะ
มาเด้อ
กำลังเมื่อยกำลังเมื่อย
ยุ่มยำยุ่มยำเนี่ยก็จะแซ่บเนาะเนี่ยขนมเส้นก็มีค่ะ
กำลังเมื่อยกำลังเมื่อย
ตำบักหุ่งค่ะ เฮ็ดตะกี้นี่ค่ะมาถึงกับจวดจ้าเลยค่ะ เจนิดค่ะเจนิดเสมาใหญ่ค่ะ
เฮ็ดบ่ได้เมื่อยที่ดู ตอนนี้มัน
โอมคนบ้านๆค่ะ ผู้บ่าวไทยบ้าน จะค้ำดูน้องโอม แต่ค้ำโจๆให้น้ำมาเบิ่งดู ค้ำใหญ่ๆอย่าจ้ำ
ทำยังไง
โอ้โหอายผู้สาวอีก
เออ
เอาค่ะมาค่ะกินน้ำกันค่ะ FC ตำบักหุ่ง
ไปนั่งลง เสียบมันก็ใส่กระตาเห็ดนี่ล่ะมันก็ไปดึงออก ไปดึงออกแล้วบัดนี้ ไปเปิดกระเป๋าออก
หันมาหาตาของ
ได้แต่ห่อของเก่าตั้งแต่หลายมือแล้วอยู่นี่
มาค่ะ กินโชว์จะค้ำนะ
อันเทของใส่ถุงเหรอเด้แต่ว่าวางใส่ว่าเจ้าของเอาใส่กระเป๋านะฟ้าวกับรถคือกันกูนั่นน่ะ
น้องอมจับให้นะมานะ
แต่แจ๊กสิไปบ่ไปเอาไม่ยหลุดที่วัดแท้วะ
ต้องเอาประมาณนี้นะเอาทางนี้เด้อ ประมาณนี้เด้อน้องอมหยุดก่อนนะน้ำมาช่วยอย่าค้ำ ให้ FC เบิ่งก่อนเด้อ
คือบ่เห็นโทรเห็นหยังว่าคือดอกเจ้าของก็บ่อัน
อัน
ปาดโถโถ
แต่ อันนี้
มันสิเหรอ
เนี่ยแสดงว่า
มันก็แซ่บมันสิเหรอ
สิกินหาเนาะ
อัน ไปเปิดเขาก็บ่มีเขากินบัดนี้พวกนี้ยัดก็บ่ได้เอาเขาไปอยู่รถบัด
คือไก่ทอดมะนาวเห็นบ่
ถ้ากันกินบักเขียบได้กินคนละหน่วยมันก็เน่าเนาะ
ค่ะ ตามสี่ชิ้นมาเด้อ บักหลาย บักตำยานก็มีค่ะ บักตำยานหน้ากับบ้านๆดอกมือเนี่ย
เมื่อย
ตื่นแต่เช้าดึกเนาะ ค่ะ ตำบักหุ่งโชว์กันเถอะนะ
โชว์คำบักฮงคำใหญ่ๆเถอะ
ตำบักหุ่ง แง่ตาดอนอีกแล้ว
อืมให้คำตาจี
แซ่บ ตำน้ำคนไทยถือกันเด้อ
มีแต่ปลาดุก
อืม
อืม
แค่ของเจ้า
มันมีแต่แนวขายแท้
มันทำนี่นะ
อัน
หิวข้าว
สวอยที่บัดเนี่ย
มาเด้อ
นี่ตอนเราจะออกมาแล้วบ้านวนจักหน่อยแนวสั้นวนไปกูก็หลงบัดเนี่ย
อีกคำหนึ่ง
ไปพอมาอีทออีท้องดวนเราจะออก
มันเริ่มแก่แล้ว มันเริ่มหยาบแล้ว
เอาหาหน่วยอ่อนๆที่
แซ่บตาดอนแซ่บตาตี มันจะค้ำมันนะ น้องอมกับแซ่บนะน้องอมกับแป๊บนึงนะน้ำมา ช่วยพี่ลง ตั้งข้าวเหนียว เดี๋ยวค้ำแต่มะฮุ่งใส่ประกอบ ตำตะกี้นี่ค่ะตำเองค่ะ โชว์กัน
ก็ค่ะ
ข้าวปลา ปลาดุกไข่ค่ะปลาดุกไข่ ปลาดุกเมื่อวานเนี่ยค่ะ เมื่อวานหรือเมื่อเช้านะเจ๊
ไม่ชอบนะ
เมื่อเช้านี่เจ๊นิดหนึ่งค่ะนี่หนึ่งมันก็ผักค่ะนี่ผักดอกแคน้ำค่ะอันนี้ผักอย่างนอ
แค่นี้จะดอก
ผักแค่ใบแค่ค่ะ ปลาดุกไข่ อ๋อฮะจิ้มโชกกันดูล่ะ แซ่บค่ะแซ่บทุกอย่างมาบ้านนี่แซ่บตลอดค่ะขอบคุณค่ะ FC ค่ะ เยี่ยมขอบคุณค่ะให้น้องอมกินข้าวต่อค่ะ แซ่บหลายค่ะ